และเมื่อผมอ่านจบจริงๆในรอบแรกสิ่งแรกที่ผมทำคือผมโทรศัพท์หาบรรณาธิการเล่มและผมถามว่าอะไรวะเฮ้ยคือ5บรรทัดสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้มันทำให้ผมแบบเฮ้ย อะไรอะไรอะไรจนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรถามเพื่อต้องการหาคนคุยด้วยถึงเรื่องราวที่เพิ่งอ่านจบไปว่าเราเข้าใจถูกไหม เป็นตอนจบที่คาดไม่ถึงและไม่มีทางคาดถึงด้วย หรือถ้าเกิดคุณเก่งพอที่จะคาดถึงได้ผมก็จะยกย่องและชูนิ้วโป้งให้คุณ2นิ้วนะ
Amarinbooks Podcast.
อาทิตย์ละเล่ม Podcast ซีซั่น2คุณชอบอ่านนิยายสืบสวนสอบสวนกันไหมครับ ผมเป็นคนที่ชอบมากเลยนะแต่ว่าเล่มที่ผมกำลังพูดถึงเล่มนี้ มันไม่ใช่นิยายสืบสวนสอบสวนในแบบที่คุณคุ้นกันครับ ไม่ใกล้เคียงเลยด้วยและเผลอๆผมไม่แน่ใจว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มของนิยายสืบสวนสอบสวนได้ไหมนะฮะมันเป็นงานหักมุมจบอย่างแน่นอนหักมุมจบในระดับที่ตอนที่ผมอ่านจบครั้งแรกเนี่ย ผมอยากจะ ลากคอ คนเขียนมานั่งข้างๆผมอะแล้วเขย่าเขย่าเขย่าแล้วถามว่าทำไมใจร้ายจังครับ ขนาดนั้นเลยฮะเพราะว่าตอนจบของมันเนี่ยเป็นตอนจบที่ คาดไม่ถึง และไม่มีทางคาดถึงด้วย หรือถ้าเกิดคุณเก่งพอที่จะคาดถึงได้ผมก็จะยกย่องและชูนิ้วโป้งให้คุณ2นิ้วนะโดยที่คุณไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนนะครับและที่สำคัญนะอย่าพยายามเปิดหน้าสุดท้ายอ่าน เด็ดขาดอันนี้คือคำเตือนจากผมเพราะว่านอกเหนือจาก มันจะทำให้อรรถรส สูญเสียเสียหายแบบมโหฬารแล้วเนี่ย มันยังทำให้คุณไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำนะฮะ หนังสือเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือ ที่พิมพ์มานานแล้วครับสักระยะหนึ่งประมาณ ถ้าพิมพ์ในเมืองไทยประมาณตั้งแต่ปี 2561 ก็นับถึงปีนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วเนี่ยนะครับซึ่ง ในวันแรกที่ผมได้อ่านเนี่ยมันเกิดจากการท้าทายของบรรณาธิการเล่มซึ่งผมให้ ชื่อเล่นเขาว่าบรรณาธิการงูพิษนะฮะ เจ้างูพิษเนี่ยเขาก็จะมีบุคลิกลักษณะเฉพาะของเขาแต่เขามักจะมายั่วล้อหรือท้าทายถากถางผมเป็นประจำวันนั้นเขามาพร้อมกับหนังสือเล่มนี้แล้วเขาบอกผมว่าพี่อุ้มต้องอ่าน และถ้าพี่อุ้มอ่านแล้วเดาถูกเนี่ยให้ตีเลยหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยคือพี่อุ้มไม่มีทางเดาถูกแน่นอนแล้วก็ทำหน้าตาแบบกวนตีนกวนประสาทสไตล์เขาเงี้ย ด้วยความที่ผมเป็นคนท้าทายไม่ได้อะพอมันถูกท้าทายมันก็ต้องอยากรู้อยากลองว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียวใช่ไหม แล้วด้วยประกอบกับว่าเป็นคนที่อ่านหนังสือมาประมาณหนึ่งงานสืบสวนสอบสวนเอ่ยงานหักมุมจบเอ่ยเรื่องสั้นวรรณกรรมหรือจะเป็นภาพยนตร์หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็มีทั้งส่วนที่เราเดาได้เดาถูกเราเคยเห็นมาแล้วหรือว่ามันอาจจะมีส่วนที่ต่อให้เดาไม่ได้เดาไม่ถูกเป๊ะๆแต่มันก็พอเห็นเค้าเห็นโครงสิ่งที่ผมสงสัยเป็นอย่างแรกเลยคือในเมื่อมันเป็นนิยายรักเนาะเพราะว่ามันเขียนชัดเจนว่ามันเป็นนิยายรักเนี่ยมันจะหักมุมยังไงอ่ะและที่สำคัญประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่หักมุมอย่างไรแค่นั้นมันอยู่ที่ว่าเมื่อมันหักมุมแล้วมันสมเหตุสมผลไหม นึกออกไหมฮะไม่ใช่อยู่ดีๆนึกจะหักจะเบี่ยงอ่ะจากคบกันมาดีๆมีความรักแล้วปรากฏว่าตอนสุดท้ายพระเอกเป็นซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยอันนี้ไม่สมเหตุสมผลถูกไหมเพราะว่าโอเคมันหักมุมเพราะว่ามันควรจะจบเป็นเรื่องความรักปกติ happy ending อะไรแต่ว่า ปรากฏว่าถูกเฉลยมาว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยหักมุมไหมหักมุมแต่มันไม่สมเหตุสมผลและมันไม่รู้สึกสร้างแรงกระเพื่อมหรือไม่สร้างพลังงานบางอย่างกับตัวเราอะไรเงี้ย นั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้และเมื่อผมอ่านจบจริงๆในรอบแรกเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำคือผมโทรศัพท์ หาบรรณาธิการเล่มของเล่มนี้และผมถามว่าอะไรวะ แบบเฮ้ยคือ5บรรทัดสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้มันทำให้ผมแบบ เฮ้ย อะไรอะไรอะไรเกิดคำถามขึ้นในใจจนแบบอยู่ไม่ติดอยู่ไม่ได้จนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรถามซึ่งไม่ได้ถามเอาคำตอบด้วยนะแต่ถามว่าเฮ้ยอะไรอะไรเหรออะไรเงี้ยเพื่อต้องการหาคนคุยด้วยหาคนเมาส์ด้วยแบบทันทีทันท่วงทีถึงเรื่องราวที่เพิ่งอ่านจบไปว่าเราเข้าใจถูกไหม และเราพลาดอะไรไประหว่างบรรทัดหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งครับในช่วงที่มันออกมาใหม่ๆในเมืองไทยเนี่ย นักอ่านท้ากันต่อกันเป็นหลายๆโพสต์อะท้ากันหรือว่าอยากงัด spoil มาคุยกันแบบมีกระทู้มีประเด็นถกพูดคุยกันเยอะมากๆซึ่งผมไม่แนะนำให้คุณไปอ่านนะเพราะว่าผมอยากให้คุณอ่านเล่มนี้เองถ้าเกิดคุณไปอ่านมันจะคือเอางี้ก่อนผมจะรีวิวหนังสือเล่มนี้ด้วยความระมัดระวังมากที่สุดเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยพูดในหลายๆครั้งเมื่อผมพูดถึงงานที่เป็นงานสืบสวนสอบสวนหรือเป็นงานที่มีลักษณะแบบ twist ending แบบหักมุมจบเนี้ยผมจะระวังเพราะผมจะไม่อยากแตะต้องความสนุกของคุณน่ะหรือโครงเรื่องหรืออะไรก็ตามที่มันจะทำให้อรรถรสของคุณเสียไปอ่ะผมจะระมัดระวังอย่างมากนะครับไม่ควรไปดู spoil ไม่ควรไปอ่านกระทู้อะไรและที่สำคัญมันเป็นภาพยนตร์มาแล้ว2เวอร์ชันนะถ้าผมข้อมูลผมไม่ผิดพลาดนะก็คือชื่อเรื่องเดียวกันเนาะในเวอร์ชันของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมาพัฒนาเป็นเวอร์ชันเกาหลีนะครับชื่อว่า Sweet and Sour นะครับก็คือรักหวานอมเปรี้ยวมีฉายทาง Netflix ด้วยนะครับสองเรื่องนี้ก็คือห่างไกลไว้นะครับอย่าไปดู spoil อย่าไปอ่านกระทู้อย่าไปอ่านเริ่มต้นที่เล่มนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องเริ่มต้นที่เล่มที่เป็น original จริงๆนะครับผม หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าแรกรักครับ Initiation Love นะครับผลงานการเขียนของอินุอิ คุรุมินะฮะแล้วก็ผู้แปลคือคุณปาวัน การสมใจนะครับพิมพ์โดยแพรวสำนักพิมพ์นะฮะทำยอดขายไปในญี่ปุ่นกว่า 1.175 ล้านเล่มซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะเกือบ2 ล้านเล่มนะคือมันเป็น เขาว่ากันว่านะครับเป็นงานนิยายรักหักมุมจบที่ดีที่สุดตลอดกาลของญี่ปุ่นน่ะ และเมื่อมันมาอ่านในความรู้สึกของผมอ่ะไม่จำเป็นแค่จำกัดความแค่เฉพาะเป็นญี่ปุ่นน่ะ ผมว่ามันตลอดกาลในหัวใจผมเลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วผมท้าผมทายผมชักชวนคนมาไม่รู้กี่สิบคนแล้วให้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทุกคนพูดแบบเดียวกันหมดว่าเมื่ออ่านจบแล้วมันเฮ้ย <laughs> มันเฮ้ยจริงๆโอเคอ่ะ ผมขอพูดเรื่องย่อก่อนแต่จะเป็นเรื่องย่อแบบบางๆที่ไม่แตะอะไรเลยนะซึ่งถึงแม้ว่าจะแตะไปผมว่าก็น่าจะเดายากอยู่ดีแต่ผมจะไม่แตะนะครับคือมันเป็นเรื่องความรักธรรมดามากๆธรรมดาแบบธรรมดาในยุคประมาณปี 80 ของญี่ปุ่นนะในยุคที่อินเทอร์เน็ตไม่ได้มีโทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะหรือว่าความว่องไวการติดต่อสื่อสารการกระชับฉับไวอะไรต่างๆนานามันน้อยมากนะครับมันจะเป็นแนว nostalgia หน่อยๆเรโทรย้อนอดีตอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้พูดจากปัจจุบันย้อนไปในอดีตนะแต่บรรยากาศกลุ่มสีมันเป็นแบบนั้นนะมันจะมีซีเปียหน่อยในความรู้สึกของเราที่ผมอ่านเนาะ แล้วก็เรื่องเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ภายหลังเนี่ยเขามีชื่อแฝงที่เขาเรียกกันเองระหว่างตัวเขากับคนรักว่าทักคุงนะฮะคือเจ้าตัวทักคุงเนี่ยชื่อจริงคือซูซูกิยุกินะฮะเป็นเหมือนนักศึกษาไก่อ่อนน่ะแบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ะที่แบบว่ายังไม่มีความฝันความหวังไม่มีอะไรมากมายนัก ในชีวิตหรือในความคิดหรืออะไรเงี้ยโดนเพื่อนชวนไปนัดเดทหมู่ผมว่าคุณเข้าใจก็คือการ ไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะสมมุติว่า เรามีเพื่อน 3-4 คนเป็นผู้ชายหมดเราก็จะชวนกลุ่มผู้หญิง 3-4 คนด้วยกันไปพร้อมๆกันแล้วก็ใครเจอใครถูกใจก็พูดคุยกันต่อสานสัมพันธ์กันต่ออะไรประมาณนี้ซึ่งเจ้าตัวซูซูกิเนี่ยไม่ถูกชวนด้วยซ้ำในตอนแรกแต่ว่าเผอิญเพื่อนกลุ่มนั้นมันไม่ไปคนนึงอ่ะ เจ้าซูซูกิเลยถูกชวนไปนะฮะก็เต็ม4คนพอดีซึ่งในท้ายสุดภายหลังเนี่ยเจ้าซูซูกิก็แบบโอ้โหขอบคุณมากเลยที่ไอ้คนที่ถูกนัดไว้ตอนแรกไม่ยอมไปเพราะว่าทำให้เขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะที่เป็นผู้หญิงที่เหมือนกับรักแรกแล้วก็แรกรักของเขานะครับนั่นก็คือนารุโอกะมายุโกะนะหรือจะเรียกสั้นๆว่ามายุก็ได้นะครับผมสองคนเนี้ย ก็ มายุเนี่ยเป็นสาวคล้ายๆทรง ดูเด็กหน่อยก็คือจะโลลิต้าหน่อยมีผมบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่ารักสไตล์สาวญี่ปุ่นนะแต่ก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะเฉพาะก็สดใสร่าเริงในแบบตัวเองแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบเฉิดฉายแบบโอ้โหชายนิ่งเดินไปมีแต่เสียงหัวเราะแล้วรอยยิ้มก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่มาถูกใจเจ้าตัวซูซูกิหรือทักคุงเนี่ยแหละแล้วก็ตัวคำว่าทักคุงเนี่ยตัวมายุเขาเป็นคนตั้งให้กับเจ้าซูซูกิเองนะหลังจากนี้ก็เลยกลายเป็นมายุกับทักคุงสองคนก็มีความสัมพันธ์กันครับซึ่งก็มีความสัมพันธ์กันใช้ความว่าในแบบลับๆก็ได้ก็คือไม่ได้เปิดเผยมากนักเพราะไม่ใช่คนช่างพูดด้วยกันทั้งคู่นะแต่ว่าที่สุดแล้วก็รู้จักกันสานสัมพันธ์กันจนก็คบกันไปเรื่อยๆแล้วก็มีการปรับลุคให้กัน ให้เจ้าทักคุง ดูดีขึ้นมีการถอดแว่นใส่คอนแทคเลนส์ซื้อรถอะไรต่างๆนานามีการไปดินเนอร์มีการไปวันคริสต์มาสด้วยกันไปโรงแรมด้วยกันก็มีสัมพันธ์กันคือเป็นในแบบที่เป็นแฟนกัน นะฮะก็เนี่ยฮะ เรื่องผมว่าตรงนี้ผมเล่าได้ก็คือเรื่องมันแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ side A กับ side B เหมือนเทปคาสเซ็ตนะคือพอมันเป็นย้อนยุคมันก็เล่าแบบเทปคาสเซ็ตก็คือ side A เนี่ยเรื่องราวมันเป็นประมาณนี้ส่วน side B เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ <laughs> เอาไงดีอ่ะ <laughs> เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น <laughs> เป็นเรื่อง part ของการเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าสองคนนี้เขาก็ห่างกันนะฮะก็คือตัวทักคุงกับตัวมายุห่างกันตัวทักคุงก็ไปทำงานที่โตเกียวครับผมแล้วก็เติบโตด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนอื่นนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมากสวยมากๆสวยในแบบที่ผู้ชายทุกคนจะหลงรักชื่อว่าอิชิมารุนะก็มีความสัมพันธ์กันนั่นนี่อะไรเงี้ยฮะ ประมาณเนี้ยนะก็เอาแค่นี้พูดง่ายๆว่ามันคือเรื่องราวความสัมพันธ์ ของผู้ชายกับผู้หญิงญี่ปุ่นในยุค 80 ที่มีทั้งความโรแมนติกมีทั้งความร้างไร้มีทั้งความ เปราะบางมีทั้งความชุ่มชื่นมีทั้งความเติบโตเปลี่ยนผ่านต่างๆนานาในแบบที่หนุ่มสาวจะนึกถึงนะครับ เรื่องมีแค่นี้ฮะ คุณคงสงสัยว่าแล้วมันน่าหักมุมตรงไหนมันมีอะไรที่มันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็ต้องกลืนน้ำลายแล้วผมก็ต้องพูดว่า ผมก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนั่นแหละแต่นี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดและอยากให้คุณได้ลองอ่านด้วยตัวเองครับกับหนังสือแรกรักนะฮะ Initiation Love นะครับประเด็นของเล่มนี้มันมีหลายประเด็นมากจนผมก็ต้องระมัดระวังอีกนั่นแหละแต่ผมก็จะพูดให้แบบไม่แตะต้องมากนักนะคือคนเขียนใจร้ายอ่ะ <laughs> คนเขียนใจร้ายกับคนอ่านมากๆและที่สำคัญเล่มนี้รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเป็นผลงานเล่มแรกของเขาด้วยนะเขียนเก่งมากจน เขาทำกับคนอ่านขนาดนี้ได้อย่างไรนะครับผมแนะนำเลยนะฮะ สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงคือเมื่อคุณฟังเรื่องเล่าเรื่องราวของผมแล้วเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวธรรมดาซึ่งนั่นก็คือจริงๆนั่นแหละครับมันเป็นประมาณนั้นจริงๆแล้วก็ตัวหนังสืออ่านง่ายมากนะครับภาษาอ่านง่ายมากสนุกในแบบที่คุณจะตามชีวิตของตัวละครไปเรื่อยแล้วก็อยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้วก็เติบโตขึ้นไปกับความสัมพันธ์ของคนพวกนี้นะฮะแล้วก็จนไปเรื่อยๆคุณก็จะรู้สึกถึงสงสัยกับผมไปตลอดว่าเอ้ยมันจะไปจบลงตรงไหนแล้วมันจะจบลงได้อย่างไรอะไรเงี้ยก่อนที่จะเจอ5บรรทัดสุดท้ายหรือ5ประโยคสุดท้ายในช่วงหน้าสุดท้ายอ่ะ <laughs> ที่ผมจะบอกคุณได้ว่า เฮ้ย <laughs> แล้วก็คุณต้องทำเหมือนผมอ่ะคือคุณต้องหาคนเมาส์เป็นอันดับแรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องย้อนกลับไปอ่านตั้งแต่แรก ยังไงคุณต้องย้อนครับยังไงคุณต้องย้อนผมมั่นใจไม่มีทางที่คุณจะไม่ย้อนนะครับนี่คือประเด็นแรกนะก็คือมันอ่านง่ายจริงๆมันสนุกแล้วมันพาคุณไปจนถึงความรู้สึกแบบนั้นได้จริงๆนะครับผม ข้อ2เนี่ยผมว่าไม่แตะต้องประเด็นความสำคัญแต่ผมเชื่อว่าเมื่อมันเป็นหนังสือเนี่ยปกติเวลาเราพูดถึงงานวรรณกรรมพูดถึงเรื่องแต่งเนี่ยมันถูกตีความได้หลายๆสื่อหลายประเภทใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนใช้คุณสมบัติคุณลักษณะเฉพาะของวรรณกรรม ของหนังสือ ได้คุ้มค่าและแสดงศักยภาพมากที่สุด จริงๆอ่ะ แล้วก็การเล่าเป็น side A กับ side B เนี่ย โอ้โห พอเราอ่านจบแล้วเราโอ้โหฉลาดชะมัดยากที่ใช้วิธีการเล่าแบบนี้ เหมาะกับคนอ่านที่อยากเจออะไรแปลกใหม่อ่ะ ผมว่าคุณเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็เหมาะกับนักเขียนหรือคนเล่าเรื่องที่อยากจะลองหาวิธีการใหม่ๆในการเล่าเรื่องในแบบฉบับเฉพาะที่ไม่ซ้ำใครอ่ะหนังสือเล่มนี้ให้คุณได้นะครับก็ลองเอาไปอ่านดูบางครั้งอาจจะเจออะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่คุณจะเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า red herring นะก็คือมันเป็นกลวิธีการเขียนแบบหนึ่งแล้วก็มันเป็นกลวิธีที่ถ้าเกิดพูดในวงการของมายากลเขาก็ชอบใช้กันผมอธิบายได้ไหมไม่รู้นะแต่ว่ามันคือเทคนิคแบบหนึ่งที่พาคนไปแบบหนึ่งอ่ะ ก่อนที่จะพาให้ตกตะลึง ปังๆในตอนท้ายอะไรเงี้ย เป็นประโยชน์ต่อคนเขียนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนเสพงานแน่นอนนะครับสนุกแล้วก็ในช่วงต้นของเรื่องนี้ด้วยความที่เขาไปเดทหมู่กันผู้ชาย4ผู้หญิง4ใช่ไหม พอผมย้อนกลับไปอ่านแล้วอ่ะอันนี้ไม่ได้แตะต้องใจความสำคัญนะตัวละครตัวหนึ่งชื่อคิตาฮาระในเรื่องเนี่ยเขาก็เอามายากลมาโชว์สาวด้วยอ่ะ คือมันเหมือนกับ มีหินมีครูมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทิ้งเอาไว้แม้ในเรื่องที่มันไม่มีอะไรเลยก็ตามเฉพาะแค่การทำความรู้จักกันก็สามารถทิ้งของพวกนี้เอาไว้ได้ นะฮะ <laughs> ลองอ่านดูนะครับผมพูดยากอ่ะพูดยากผมแนะนำเล่มนี้ยากมากแต่ถ้าคุณดูจาก react ของผมอ่ะผมว่าคุณอยากอ่านแล้วแหละมันสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องบทบรรยายความรักความหวานแหววแล้วก็พวกฉากอัศจรรย์ทั้งหลายอ่ะ sex scene เขียนได้ดีมากครับ ต้องให้เครดิตผู้แปลด้วยนะครับเขา ไม่ได้เขียนให้มันลามกจกกระเปรตหรือว่าไม่ได้เขียนให้มัน พิสดารอะไรแต่ว่ามันรู้สึกแล้วก็มันทำให้คนอ่านเข้าใจว่าทำไมตัวละคร ถึงตัดสินใจแบบนี้หรือทำแบบนี้หรือมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย เขียนดีรู้สึกเขียนดีมาก ตัววิธีการบรรยายฉากอะไรต่างๆนานาดีแล้วนะแต่ฉากอัศจรรย์พวกเนี้ยผมให้คะแนนอ่ะผมชอบนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีแทรกเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนญี่ปุ่นในยุคประมาณปี 80 นะครับเราจะได้เห็นวัฒนธรรมการออกเดทร่วมกันของคนไม่ว่าจะเป็นเดทคู่ของมายุ กับตัวทักคุง ในตอน กลางๆเนี่ยหรือว่าการเดทหมู่เนี่ยว่าเขามีรูปแบบอย่างไรเพราะมันไม่ใช่วัฒนธรรมคุ้นเคยของเราเท่าไหร่นะการเข้าไปในร้านอาหารแล้วการแชร์ค่าอาหารในแบบเฉพาะของพวกเขาอย่างเงี้ยหรือว่าพวกการถามไถ่ก่อนว่าเอ๊ะคุณมีงบประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณกินอะไรได้แบบไหนเพื่อดูจากงบประมาณที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยการปฏิเสธในที่ทำงานการปฏิบัติต่อคู่รักหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเรานะครับแล้วก็มูทนบรรยากาศรายรอบที่ผม มันคิดถึงญี่ปุ่นเราอยากไปเห็นแบบเนี้ยเราอยากไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเนี้ยเราอยากไปเที่ยวจริงๆตอนนี้คือเราไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าเราคิดถึงอ่ะ หนังสือเล่มนี้มันพาบรรยากาศพวกนั้นกลับมาหาเราได้นะครับ ในช่วงต้นเมื่อกี้ผมพูดไปประเด็นหนึ่งที่ผมตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในเมื่อมันใช้ศักยภาพของความเป็นนวนิยาย วรรณกรรมได้ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆการเป็นหนังสือของมันการเป็นกระดาษของมันการเขียนด้วยตัวหนังสือของมันได้คุ้มค่า ดึงศักยภาพออกมาได้สมบูรณ์ที่สุด เมื่อมันไปอยู่ในสื่ออื่นไม่ว่าภาพยนตร์หรือซีรีส์หรืออื่นๆเนี่ย มันจะยังสามารถทำหน้าที่แบบนี้ได้ หรือไม่นะฮะ ซึ่งในฐานะคนที่อ่านแล้วรักมันมากผมไปดู2เวอร์ชันนั้นแล้วนะโอ้โห พวกคุณก็เก่งเหมือนกันว่ะพวกคุณทำได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมได้แต่ยิ้มมุมปาก อ่านก่อนแล้วค่อยไปดูนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากมายไปกว่านี้ครับผมคิดว่าผมควรจบเพราะว่าที่สุดแล้วถ้าผมไม่จบผมจะหลุด กับหนังสือหนาประมาณ200หน้ากว่าๆเล่มนี้นะครับเล่มมันบาง จริงๆมันก็ไม่บางนะคุณดู มันไม่ได้บางมากนะครับแต่ว่ามันอ่านรวดเดียวจบ ผมว่าคนที่อ่านหนังสือขยันขยันวันเดียวก็จบ2วันกำลังดีแต่ผมว่าคุณจะไม่ลากมันยาวเป็น3วันเป็นอาทิตย์เป็นอะไรต่างๆแน่นอนเพราะว่าด้วยลูกเล่ห์ลูกล่อลูกชน ด้วยความสนุกของหนังสือเล่มนี้มันจะเร่งเร้ารุดโลมคุณให้อ่านต่อเนื่อง แบบตะลุย และก่อนไปเจอตอนจบที่ เหวอที่สุด จน เกินจินตนาการ <laughs> ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะอ่านเถอะนะครับ แรกรักผลงานของอินุอิ คุรุมินะครับพิมพ์โดยแพรวสำนักพิมพ์นะครับก็ออกมาสักพักนึงแล้วนะครับสิ่งที่คุณทำแน่ๆคือคุณอยากจะหาเพื่อนเมาส์2คุณจะต้องอ่านมันอีกรอบและรอบที่2ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะเจอสิ่งที่คุณกำลังตามหาหรือไม่ บางคนบอกว่าต้องอ่านถึง3รอบ และผมคือคนคนนั้นนะ และนี่ครับคืออาทิตย์ละเล่มนะฮะ สัปดาห์ที่3ของซีซั่น2ซึ่งเป็น EP ที่11แล้วนะครับ ผมก็จะสลับสับเปลี่ยนกันครับหนังสือใหม่บ้างหนังสือเก่าบ้างหนังสือที่ผมรักหนังสือที่ผมอยากแนะนำ ผมเชื่อว่าการอ่านหนังสือสัปดาห์ละ1เล่มเนี่ย มันสร้างพลังงานดีๆและสร้างความสม่ำเสมอให้กับคนรักการอ่านได้ดีไม่ได้ละทิ้งหายไปเพราะว่าเรามีสื่อมากมายเนาะในชีวิตประจำวันให้เราได้เสพได้อ่านกันแต่การอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นรูปแบบของสื่ออีกหนึ่งรูปแบบที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อแบบไหนก็จะทดแทนมันยากนิดนึงมันเป็นความโรแมนติกมันเป็นลักษณะเฉพาะ เร่งเร้าสมาธิของคุณในแบบที่สื่ออื่นน่าจะทำหน้าที่แทนไม่ได้นะครับชวนอ่านกันครับอาทิตย์ละ1เล่มครับ วันนี้นะฮะผมลาไปก่อนส่วนสัปดาห์ถัดไปผมจะหยิบเล่มไหนมาแนะนำกันคุณแนะนำได้นะครับคุณบอกมาได้ว่าอยากชวนผมคุยถึงเล่มนั้นเล่มนี้ได้ในทุกช่องทางนะครับของ Amarin Book Podcast นะครับแฟนเพจ Spotify SoundCloud YouTube Podbean Google Podcast Apple Podcast Blockdit นะสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยังมีหนังสือน่าอ่านมากมายหลายหมวดตามความชอบของคุณ ที่สำคัญสะดวกและง่ายในไม่กี่คลิก ที่ amarinbooks.com Amarinbooks อยู่กับคุณทุกช่วงชีวิต
มหากาพย์แฟนตาซีแห่งยุคยอดขายกว่า17ล้านเล่มทั่วโลกแปลไปแล้ว37ภาษา ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ Netflix Original และเกมชื่อดังระดับโลกเรื่องราวของวิเชอร์แกรอลและโลกอันแสนโกลาหลที่จะทำให้คนอ่านหายใจไม่ทันในทุกๆบรรทัด The Witcher วันนี้ที่ amarinbooks.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarin Books